แค่ใจมันรักตอนที่6ภูวดลขับรถพาพระพายไปซื้อของเด็กอ่อนที่ยังขาดเหลืออยู่ และย้อนกลับมาส่งที่บ้านมาอีกทีในช่วงเย็น เพื่อทานอาหารร่วมกันอย่างเช่นทุกวัน แต่แล้วเขาก็เห็นรถหรูจอดอยู่ที่หน้าบ้าน เมื่อถามไทยวันชนะผู้เป็นพี่ชายก็บอกว่าเป็นรถแฟนเก่าของพระพาย ตามมาง้อและมาขอคืนดีกัน ตอนนี้กำลังปรับความเข้าใจกันอยู่บนห้องของพระพาย ความรู้สึกของเขาเหมือนตกจากที่สูง วันนี้เขาตั้งใจจะมาสารภาพรักกับพระพายและขอเป็นแฟน มันผิดไปหมด เขารู้สึกตอนนี้เหมือนจิตใจเลื่อนลอยทำตัวไม่ถูก และขอตัวกลับจากตรงนั้นเลย วันชนะรู้สึกเห็นใจ มองเพื่อนที่ขับรถไปด้วยความผิดหวัง รู้ดีว่าภูวดลรู้สึกยังไงกับพระพาย ความรักมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มาเร็วไปเร็ว เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายของเขาจะคิดแบบที่ภูวดลคิดหรือเปล่า และธานนท์นั่นก็ไม่แน่ บางทีเขาอาจจะไปคืนดีกัน ภูวดลกลับมาที่ไร่ด้วยจิตใจที่ห่อเหี่ยว เดินผ่านหน้าลูกน้องไปโดยที่ไม่ทักทาย ทำให้ทุกคนรู้สึกแปลกใจมาก จากนั้นเขาก็นั่งดื่มคนเดียว ทางพระพายตอนนี้เมื่อเห็นหน้าของธานนท์มันก็รู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมาอีก จะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรมันก็เท่ากับโกหกและหลอกตัวเอง ในเมื่อมันยังรู้สึกอยู่ พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว พี่ยอมรับผิดทุกอย่าง ตอนนั้น พี่ไม่รู้จริงๆว่าทำไปได้ยังไง เรากลับมาคืนดีกันนะ แล้วพี่สัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก พี่สัญญาจริงๆ พอเถอะครับ ถ้าคนมันรักกันจริงๆ ไม่ทำอย่างนี้หรอกครับ ผมเห็นกับตา แล้วพี่ก็ทำมานานหรือยังก็ไม่รู้ ถ้าผมไม่เห็นกับตา พี่ก็จะไม่บอกผมใช่ไหมครับ พี่หลอกผม พี่ขอโทษจริงๆ ถ้าพระพายยอมพี่สักนิดนึง ยอมมีอะไรกับพี่ พี่จะไม่หลงแล้วไปมีคนอื่นอย่างแน่นอน พี่โทษผม แสดงว่าที่พี่นอกใจผม เป็นเพราะผมทำตัวผมเองใช่ไหมครับ ถ้างั้น ผมว่าเราเลิกกันก็ดีแล้วครับ โถพระพาย พี่ขอโอกาส ไม่ครับ โถแล้วจะให้พี่ทำยังไง พี่ไม่ยอมหรอกนะ ยังไงพี่ก็จะอยู่ จนอยู่กว่าพระพายจะยอมให้อภัยพี่ กว่าพี่จะหาเจอ พี่ไม่ยอมมีทางไปง่ายๆหรอก ก็แล้วแต่พี่นะครับ พี่จะอยู่ก็อยู่ไป ผมไม่สนใจเลยทั้งนั้น แต่ที่แน่ๆ นอกจากพี่จะอยู่ที่นี่ ผมจะเกลียดพี่มากขึ้น ผมให้พี่เลือกนะครับ ระหว่างที่พี่ไปจากที่นี่ซะ เราก็ยังพอจะคุยกันได้ พอยังคบกันเป็นเพื่อนได้ เจอก็ทักทาย แต่ถ้าพี่ยังไม่เลิกตอแยกับผมอีกแล้วก็ ผมจะตัดทุกอย่าง และจะหนีไปอีก คราวนี้จะไปให้ไกลเลย เฮ้ย พี่หมดหวังจริงๆใช่ไหม พระพายไม่ให้อภัยพี่จริงๆ ครับ เอาละเอาละพี่ยอมแพ้แล้ว ขอแค่เป็นเพื่อนก็ยังดี ขอบใจนะ พี่รักพระพายจริงๆ ข้อนี้พี่รับรองได้ ทุกอย่างก็เป็นเพราะว่าพี่เองทำตัวไม่ดี พี่ยอมรับแล้ว แล้วพี่ก็จะรอพระพายอยู่ตรงนี้ รอจนกว่าพระพายจะเปลี่ยนใจ หันกลับมารักพี่เหมือนเดิม พี่ยังอยู่ตรงนี้ อยู่ที่เดิม เป็นพี่ธานนท์ของพระพายอยู่นะ ขอบคุณมากครับ ที่พี่คิดกับผม และเคยรักผม แต่ผมว่าพี่อย่ารอเลยนะครับ เพราะผมไม่มีวันเดินถอยหลังอย่างแน่นอน ขอบคุณมากครับ พระพายพูดจบเดินออกไปจากห้อง มาเห็นว่าวันชนะ ยืนอยู่ก็เดินเข้าไปทัก พี่ภูล่ะ มาแล้ว แล้วก็ไปแล้ว อะไรนะ ทำไมไม่อยู่ทานข้าวเรา ก็ใครมันจะไปอยู่ได้แล้ว ก็เรามีแฟนมาหา ไอ้ภูน่ะ เราก็รู้ว่ามันชอบเรา ใครจะมาทนได้ โธ่ พี่ก็น่าจะรู้ว่าพี่ธานนท์เป็นแฟนเก่า ธานนท์ที่เดินตามมาได้ยิน ตอนนี้เขาถึงจับ หน้าเสียทำตัวไม่ถูก นี่เขาเป็นตัวน่ารังเกียจของพระพายไปแล้ว จากคนที่พระพายเคยรักมาก พระพายยืนเงียบเมื่อเห็นเขาเดินมาเช่นกัน ถ้างั้นขอตัวก่อนนะ พี่กลับก่อนนะพระพาย เมื่อธานนท์ไปแล้วพระพายก็หันมาถามพี่ชายอีก นี่พี่บอกเขาหมดเลยเหรอ บอกพี่ภูหมดเลยใช่ไหม ก็ต้องบอกสิ พี่จะไปรู้เหรอ เพื่อเราเปลี่ยนใจไปคบไอ้ธานนท์นั่น เพื่อนของพี่ ก็อกหักนะสิ ป่านนี้ไม่รู้ไปนั่งเศร้าอยู่แถวไหนแล้ว พี่ก็พูดไปเรื่อย พี่ภูเขาไม่เป็นอย่างนั้นหรอกน่า พี่ก็น่าจะบอกเขาว่ามันไม่มีอะไรก็หน่อย พี่จะไปรู้เหรอ แล้วนี่เราจะไปหาในภูที่ไร่หรือเปล่า มันจะดีเหรอพี่ ไปซะหน่อย สงสารในภู แต่ถ้าเราไม่มีใจให้เขาก็ไม่ต้องไปหรอก ไปเท่ากับไปตอกย้ำให้ความหวังเขาเปล่าๆ พี่ย่า สรุปแล้วจะไปหรือไม่ไป ไปก็ได้ครับ พระพายขับรถมาที่ไร่ของภูวดล พอเข้าไปในไร่ ก็ดูเหมือนว่ามันจะเงียบมาก เพราะคนงานทุกคนก็พากันนอนตั้งแต่หัวค่ำ ก็เดินไปที่บ้านของภูวดลที่ยังเปิดไฟอยู่ บ้านก็เงียบ มันต้องเงียบอยู่แล้วเพราะมีภูวดลอยู่เพียงคนเดียว เห็นภูวดลกึ่งนั่งกึ่งนอน ตอนนี้เมาไม่เป็นท่า พระพายตรงเข้าไปประคอง ทำไมดื่มเยอะอย่างนี้ครับ พระพาย ไม่จริงหรอก พระพายอยู่กับแฟนนี่นา ภาพลวงตาทั้งนั้น พูดจบ ภูวดล ก็สลัดมือของพระพายออก เพราะไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น คิดว่าเป็นความเมาของตัวเอง เมาซ้อนเมาอะไรแบบนั้น พี่ภู นี่ผมเองนะครับ พระพายจริงๆเหรอ ไม่ใช่หรอก เฮ้ย ภาพลวงตา นี่เราชอบพระพายมากขนาดนี้เลยเหรอ คำพูดด้วยความมึนเมาก็ยังทำให้พระพายถึงกับหน้าแดง ถึงแม้ว่าจะเป็นคำพูดของคนเมา มันก็อดใจเต้นแรงไม่ได้ เลิกดื่มเถอะครับ ผมพระพายจริงๆ แล้วผมตอนนี้ก็ไม่มีแฟนนะครับ พระพาย พระพายจริงๆด้วย อย่าไปเลยนะ อย่าไปคืนดีกับเขาเลยนะ อยู่กับพี่นะ คือ พระพายอ้ำอึ้งยังไม่ทันได้ตอบ ภูวดลก็ดึงพระพายเข้าไปจูบ เมื่อถอนจูบออกแล้ว พระพายก็ อายม้วนต้วนไปหมด ตอนนี้ดูเหมือนว่าภูวดลก็ยัง กึ่งรู้กึ่งไม่รู้ รับรู้ได้บ้างเพียงบางโอกาส และ ภูวดลก็สารภาพรักกับพระพาย ทำให้พระพายถึงกับทำตัวไม่ถูกเช่นกัน และตอบตกลงไป ภูวดลแทบจะส่างเมาทันที เมื่อรู้ว่าพระพายตกลง และยอมคบกับเขาเป็นแฟน พูดจริงหรือเปล่า น้ำเสียงเขาดูตื่นเต้น จ้องมองตาไม่กระพริบ ทำให้พระพายถึงกับ อายจนหน้าแดง และไม่รู้ว่าจะเอามือวางไว้ตรงไหน จริงครับ พี่ดีใจจังเลย ภูวดลรั้งร่างของพระพายเข้ามากอด กอดแน่นมาก เขาไม่รู้ว่าพระพายทำแบบนี้เพราะรักเขาจริงๆ หรือว่าเห็นสภาพเขาเป็นอย่างนี้กันแน่ แต่ยังไงก็ช่าง เขาเชื่อในคำพูดของพระพาย และต้องเชื่อใจกันเอาไว้ อย่างน้อยๆตอนนี้พระพายก็เป็นแฟนของเขาแล้ว และเขาจะรักษามันไว้อย่างดี ไม่มีวันให้พระพายเสียใจและปล่อยให้หลุดลอยไปอย่างแน่นอน เดี๋ยวผมจะพาเข้านอนนะครับ ดื่มซะเยอะเลย แสดงว่า พี่กลัวผมไปคืนดีกับแฟนเก่าใช่ไหม อย่าพูดอีกได้ไหม พูดถึงแฟนเก่าทีไร พี่รู้สึก อยากจะเมาให้สมองมันเบลอไปเลย จะได้ไม่รู้สึกว่าเจ็บปวดแค่ไหน อย่าคิดมากสิครับ ก็เราตกลงกันแล้วว่าผมจะเป็นแฟนพี่ ก็ได้ก็ได้ ถ้างั้นผมพาไปนอนนะครับ เมื่อเข้ามาในห้อง ภูวดลก็ขอร้องให้พระพายนอนค้างที่นี่ เพราะเขาเป็นห่วงพระพายขับรถกลางค่ำกลางคืน และไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง พระพายเห็นด้วยและไปนอนค้างยังอีกห้องหนึ่ง ซึ่งมันเคยเป็นห้องเก่าของวันชนะ พอในรุ่งเช้าเขาก็ลุกขึ้นมาเตรียมอาหารให้กับภูวดล ภูวดลถึงกับยิ้มไม่หุบ ตอนนี้เขารู้สึกสบายใจโล่งใจ และ เขาอยากมีเรื่องจะสารภาพกับพระพาย นี่โทรศัพท์พระพาย ฮะ นี่มันหายไปนานแล้วนี่ครับ ใช่ พี่มีเรื่องปิดบังพระพายด้วย พี่ขอโทษนะ ขอโทษทำไมครับ ก็โทรศัพท์นี่ พี่เจอในรถแท็กซี่ อ๋อ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นรถแท็กซี่ที่พระพายเคยนั่ง แล้วอะไรครับ ก่อนหน้านั้นพี่เคยช่วยพระพาย ช่วยผมตอนไหนครับ ตอนที่พระพายถูกยิงตกน้ำ เมื่อภูวดลพูดอย่างนั้น ความคิดวูบหนึ่งมันก็เข้ามาในหัวทันที ผู้ชายที่สัมผัสตัวเขารวมถึง ช่วยชีวิตเขาในตอนนั้น คือภูวดล พระพายรู้สึกดีใจมาก เขาลุกขึ้นและเดินเข้าไปกอดภูวดลไว้แน่น ผมดีใจจังเลยที่เป็นพี่ ผมไม่คิดเลย พี่มีอะไรเซอร์ไพรส์ผมอีกแล้ว แล้วมีอะไรอีกไหมครับ เออ ภูวดลถึงกับพูดไม่ออก เขารู้สึกเขิน พระพายเองเมื่อรู้สึกตัวก็ค่อยๆขยับออกเขินอายเช่นกัน ไม่มีแล้ว พี่ก็แค่อยากบอกให้พระพายรู้ก็เท่านั้นแหละ แล้วถ้าผมไม่ได้เป็นแฟนกับพี่ พี่ก็จะไม่บอกผมใช่ไหมครับ มันก็ไม่มีความจำเป็นนี่นา แต่ตอนนี้มันจำเป็น พี่อยากให้พระพายรักพี่มากๆ ครับ แล้วโทรศัพท์นี่ ผมไม่ต้องการมันแล้วครับ ผมมีใหม่แล้ว นี่ไงครับ ที่พี่ซื้อให้ผม ภูวดลดีใจมากที่พระพาย ต้องการใช้โทรศัพท์ของเขามากกว่าเครื่องเดิม มันทำให้เขาเริ่มมั่นใจว่าพระพายจะไม่ย้อนกลับ และหันไปคบกับธานนท์อีก ถ้าไงเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านแล้วกัน ครับ แต่ว่าพี่ไหวเหรอครับ ไหวอยู่แล้ว พอออกจากบ้าน ผู้คนและคนงานในไร่ต่างพากันแปลกใจเมื่อเห็นพระพายเดินตามหลังภูวดลออกมา เจ้านายครับ เดี๋ยวฉันจะไปส่งพระพายที่บ้านก่อนแล้วจะกลับมา หาคนเข้าไปดูแลความสะอาดในบ้านด้วย จัดของให้เข้าที่เข้าทางด้วยนะ อ๋อ ครับครับ ยันรู้สึกแปลกใจที่เจ้านายสั่งแบบนั้น ปกติเขาไม่ชอบให้ใครไปยุ่งย่ามภายในบ้าน เพราะเกรงว่าเขาจะหาของทุกอย่างไม่เจอ และนั่นมันเป็นสาเหตุที่บ้านค่อนข้างที่จะรกด้วย ภูวดลขับรถพาพระพายมาส่งที่บ้าน ทำให้วันชนะเหลือบมองภูวดล นี่แก พาน้องฉันไปทั้งคืนเลยเนี่ย ขอโทษที เมื่อคืนฉันเมา แล้วก็กลัวว่าพายกลับมาคนเดียวจะเป็นอันตราย อ๋อ นี่คุยกันรู้เรื่องแล้วเหรอ พระพายรู้สึกว่าพี่ชายของเขา มองด้วยสายตาที่แบบล้อเลียน ทำให้เขาเดินเขินๆและแยกตัวออกไป เป็นไงมั่ง มาหน้าชื่นตาบานอย่างนี้แสดงว่าต้องมีเรื่องดีๆสิ คือว่าฉันกับพระพายเราเป็นแฟนกันแล้ว อุ๊บวะให้มันได้อย่างนี้ นี่แกเชียร์ฉันเหรอ ก็ต้องเชียร์อยู่แล้ว แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกวะว่าไอ้หมอนั่นมันไม่มีทางที่จะคืนดีกับพระพายได้ รู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้สภาพฉันเป็นแบบไหน อายชะมัดเลย อายพระพาย ก็เออนะสิ เมื่อคืนนี้ฉันรู้ตัวว่าฉันเมามาก ถึงขนาดเดินเองไม่ไหว พระพายต้องประคองฉันเข้าห้อง เอ้ย ไม่อยากจะคิดเลย เอาน่าอย่าคิดมากเลย พระพายมันก็ดูแลไอ้พันอย่างนี้แหละ อะไรนะ นี่แกอย่าบอกนะว่า พระพายเห็นเป็นเรื่องปกติ เออ พระพายน่ะปกติ แต่มันก็อายนี่หว่า อายแล้วทำไงวะ ก็แกมัน ป๊อตเองนี่หว่า กลัวไม่เข้าท่า แกนั่นแหละไม่บอกฉันเอง เถียงอะไรกันอยู่หนุ่มๆ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ คือว่า ไอ้ภูมันกำลังเคลียร์ปัญหาหัวใจน่ะ แกพูดอะไรอย่างนี้เนี่ย จริงเหรอพี่ภู ไพลินอย่าไปเชื่อมันนะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปในเมืองซะหน่อย ไพลินจะเอาอะไรไหม ไปทำอะไรเหรอจ๊ะ ก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละ แล้วโปโลเป็นยังไงบ้างล่ะพี่ ก็สบายดี พี่ให้อยู่โรงเรียนประจำมาดีแล้วจะได้เป็นระเบียบ แล้วพี่เชื่อจริงๆเหรอจ๊ะว่าโปโลเป็นลูกพี่ ไม่เชื่อแล้วจะให้ทำยังไง ในเมื่อผู้หญิงคนนั้นเอามาทิ้งไว้ที่ไร่ ถ้าพี่ไม่รับไว้ก็สงสารเด็ก โถพี่ ไพลินน่ะสงสารพี่จัง คนอื่นเขาก็ใจผิดพี่มาตลอดเลยนะ คนงานในไร่ก็คิดว่าพี่เป็นคนแบบนี้ เฮ้ย ใครจะคิดยังไงก็ช่างเถอะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง แล้วแกบอกเรื่องโปโลกับ พระพายหรือยัง ยังเลย ฉันคิดว่ามันไม่คงจำเป็นหรอกมั้ง แต่ฉันว่าแกควรบอก ถ้างั้นฉันจะบอกให้แล้วกัน ขอบใจ นายบอกก็ได้ ภูวดลขับรถออกไปแล้ว พระพายได้ยินทุกอย่าง จึงเดินออกมาหาพี่ชาย อะไรกันเหรอพี่ เด็กโปโล ลูกเขาเหรอ ก็อย่างที่ได้ยินนั่นแหละ ไม่ใช่ คือมีคนงานในไร่ ท้อง แต่ท้อง หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นออกไปจากไร่แล้ว เหมือนจะลาออกนี่แหละ พอผ่านไปปีหนึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้ก็อุ้มลูกมาทิ้งไว้ให้กับภูวดล บอกว่าเป็นลูกของเขา แล้วเธอก็ไป ในภูก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องรับเลี้ยงเอาไว้ ตอนนี้ให้อยู่โรงเรียนประจำในเมืองน่ะ เหรอครับ แล้วพี่ภูเขาทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า จะไปทำได้ยังไง ไอ้ภูน่ะมันเป็นหมัน ฮะ เป็นหมัน ก็ใช่นะสิ มันมีลูกไม่ได้ พี่ภูเป็นคนดีจังครับ ก็นั่นแหละมัน คนในไร่เข้าใจผิดมันตั้งนาน คิดว่ามันเป็นคนไม่ดี ลาออกกันไปตั้งหลายคน คนที่มีลูกสาวน่ะ เหรอครับ แล้วเราจะรังเกียจเด็กคนนั้นหรือเปล่า เด็กผู้ชายเหรอครับ ใช่ อายุประมาณ12โปโล ค่อนข้างที่จะขี้อายนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีอะไรหรอก นานๆทีในภูจะรับเข้ามาอยู่ที่ไร่นะ ในช่วงปิดเทอม น่าสงสารจังเลยครับ อยู่โรงเรียนประจำ น่าจะให้อยู่บ้านนะครับ ในภูเขาห่วงน่ะ การเดินทางไปมาไร่อะมันค่อนข้างอันตราย ไม่อยากให้โปโลเจอเรื่องร้ายๆ ก็เลย ให้อยู่โรงเรียนประจำ เป็นอย่างนี้นี่เอง พี่ภูนี่ เท่ชะมัดเลยนะครับ น้อยๆหน่อยเถอะเราน่ะ เพิ่งอกหักมา ได้ในภูดามใจนี่ รู้สึกว่าจะเอาใหญ่เลยนะ ไหนบอกนักหนา ยืนยันหนักแน่นว่าจะพักใจยาว พักใจยาว ไม่ขอรับใคร เฮ้ย นี่ผ่านไปยังไม่ได้เดือนเลย มีแฟนใหม่ซะแล้ว แหม พี่ก็ เพื่อนพี่คนนี้ไม่ทำให้เราเสียใจแน่นอน และเราล่ะ รักในภูให้มากๆแล้วกัน ในภูนั่นน่ะ ถ้ารักใครแล้วมันจะฝังใจ แล้วเขาเคยมีแฟนหรอพี่ ก็ต้องมีอยู่แล้ว รักกันจะตาย แต่ผู้หญิงคนนั้น กลับไปมีแฟนใหม่ที่รวยกว่า ในภูก็เลยช้ำรัก จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็เลยไม่ยอมมีแฟน จนมาเจอเรานี่แหละ เฮ้ย นี่ผมโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่เนี่ย ที่เขาไม่มีใครเพราะว่ายังลืมแฟนเก่าไม่ได้ หรือว่าให้ผมมารักษาแผลใจเขาเนี่ย ในภูนั่นน่ะ มันก็ตั้งหลายสิบปีแล้ว แต่เราอะไม่ถึงเดือน ใครล่ะมันร้ายมากกว่ากัน โอ้ยพี่อะไม่เข้าข้างผมเลย ไม่อยากพูดด้วยแล้ว